เรื่องจริงผีเฮี้ยน เรื่องหลอนที่เกิดขึ้นจริง ทุกวันเสาร์
วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริง เรื่องกระทงต้องคำสาป ก่อนจะไปรับชมคลิปหลอน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ คืนเดือน 12 น้ำค้างหยดพราว แสงเทียนจากกระทงนับร้อยรอยระยิบระยับเต็มแม่น้ำเจ้าพระยา เสียงหัวเราะของผู้คนดังก้องทั่วท่าน้ำ ทุกคนต่างอธิษฐานขอให้สิ่งไม่ดีลอยไปกับสายน้ำ แต่ในคืนแห่งความสุขนี้ มีบางสิ่งกำลังรอรับคำขอของคนคนหนึ่งอยู่ สิ่งที่ไม่ได้มาจากสวรรค์ แต่จากใต้น้ำ รัฐชายหนุ่มวัย20 ต้นๆ เดินกับเพื่อนมาที่ท่าน้ำเก่า เขาอยากขอพรเรื่องความรัก แต่ยังไม่ได้ทำกระทงของตัวเอง ขณะกำลังมองหาซื้อกระทง เขากลับเห็นกระทงหนึ่งวางอยู่บนพื้นหญ้าริมทาง มันดูเหมือนถูกทิ้งไว้ แต่สิ่งที่อยู่ในนั้นทำให้ทุกคนขนลุก ด้านในมีเส้นผมคนจริงๆ ด้ายแดงพันเป็นปม และเศษกระดูกเล็กๆ ปักอยู่ระหว่างกลีบดอกไม้ เหมือนของไหว้คุณไสย เพื่อนของรัฐพยายามห้ามไม่ให้ยุ่งกับของพวกนี้ แต่รัฐกลับหัวเราะ เขาคิดว่าใครคงเล่นพิเรนแน่ๆ เขาจุดเทียนในกระทงนั้น และพูดขอพรเสียงเบา ขอให้ผมมีคนรักเร็วๆเถอะ ไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไร คำพูดสุดท้ายยังไม่ทันจบ เปลวเทียนกลับดับวูบลงทั้งที่ไม่มีลมพัด ทันใดนั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นแผ่วๆ จากกลางแม่น้ำ รัฐ เขาหันซ้ายหันขวา แต่ไม่มีใครเรียกชื่อเขาเลย เสียงนั้นกลับชัดขึ้น เหมือนผู้หญิงกำลังเรียกอยู่ใต้ผิวน้ำ เสียงหัวเราะเบาๆตามมาทีละนิด รัฐเดินเข้าไปใกล้น้ำโดยไม่รู้ตัว เหมือนถูกสะกด เพื่อนร้องห้าม แต่เขาก้าวลงไปช้าๆ ช้าๆ รุ่งสาง เจ้าหน้าที่พบรองเท้าของรัฐลอยอยู่ริมฝั่ง ส่วนเจ้าตัวไม่มีใครเจออีกเลย แม่ของรัฐเล่าว่า คืนก่อนเกิดเหตุ ลูกชายกลับมาพูดละเมอ ผู้หญิงคนนั้นสวยจัง แต่อยู่ใต้น้ำ จนถึงวันนี้ ทุกคืนลอยกระทงที่ท่าน้ำเก่านั้น มักได้ยินเสียงเรียกชื่อจากกลางแม่น้ำ ชื่อที่ไม่มีใครกล้าตอบกลับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องกระทงต้องคำสาป ใครชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์